อ้าวเงินสุดเนี่ย แต่สิตัวยังกระต่ายหลายตามนั่นแหละ ถ้าไล่หมดถ้าสดชื่น เอา
โอ้ย
หกห้าสอง
อืม ฟังให้กัน
หกห้าสอง ก็จะเต็งสองนะ เอ้ยเต็งห้าเนี่ยวะ บอกผิด อย่าสิว่าได้มาสองอีกนี่
อืม
ไม่มีหรอก สี่สาม สี่สามกับห้าสี่
ฟังจนหูไม่นี่เลย
เฮ้ย
อะไร
ห้าสี่ไม่เอาเกี่ยวกับห้า อ่ะเปิดเลย
เปิดดิ เปิดแล้วก็อย่าตัวกันไหล
หก สามสอง
สาม โอ้
เปิดแรกก็ซวยซะแล้ว มันมีอย่างเลย
เต็งก็ยังไม่โดนอยู่
เรียบร้อย
สามเอียวๆเลย
ให้เจ๊กินแน่เจ๊จ่ายไปเมื่อกี้นี่
บ่บ่บ่
ป้าทีโต
เธอรับเต็มเมื่อกี้นี่
เขย่าดีแท้เจ๊เจ้า
เขายาวดีจะได้ฉันเสียเงิน
ป้าทีโต ตดเงาก็ยังบ่ถืออยู่
อืม
อืม สามสี่ห้า
จ่ายเงินก่อน อ่ะเงินค่ากาแฟ แล้วฉันจะไปเมาจ่ายด้วย ห้าสิบบาทช่วย
ค่ะ
ไปให้ให้
ค่ากาแฟ
ไปเมาจ่ายห้าสิบ ค่ากาแฟห้าสิบ
จ้ะ
สามสองเด้อ หกใบ
อืม
สี่สองหกใบ
อืม
ตำเอียว
สิบใบ
สิบใบเนาะ ออกสองใบ สี่ห้าหก สี่เอียวเนาะ
อืม
ห้าสอง เอาคืนให้สี่สอง ลงเด้อ
หก
ห้า
ห้าได้เต็งห้าแล้วห้า
ห้า
แล้ว
สี่โอ้ยสวยเลย
เอี่ยวอ่ะโอ้ย โอ้ยได้แต่เต็งห้า
สี่ไม่มา
เอาไป
ห้าสองนี่นี่เหลือสองหมื่นใช่ไหม
อืมฉันกินมั่งไม่มีห้าไม่มีหกมีแต่ห้าอย่างเดียว
โอ้
มาห้าห้าเอี่ยวตามเอี่ยวก็ไม่ได้แล้วบัดนี้
สิเบิ้ลหยังก็เบิ้ลแหน่หาหาแล้วก็มาสามมาสองมาสี่หยังก็ได้ดอก
อย่างว่า
โอ้จั่งซี้ข้อยก็เรียบร้อยติข้อยเขย่าดีแท้วะเจ๊วะ
นี่จะได้จะไปยังไงเงินคอยอยู่
อืมบาทนี่ <laughs>
บาทนี่ทำยังไง
หกบ่กิน
บ่จะว่าบ่มีโฮมกินข้าวติ
ห้าสามบ่ใส่หกสี่
ไป
เบิ่งเด้อ
เอาหน่อยหนึงตัวหกสี่สาม
อ่า
ห้าแล้ว
เอียวอีกแล้ว
โอ้ ย
เออหกอยู่ก้นเบิด
เดี๋ยว
ไม่มีหก
โอ้ ย
ห่วยเป็นจั่งใด
แจ็คสแล้ว
มีแต่หากับเอียวตัวนี้สามเปิดรวดเลยเฮา
อืม
ป๊
ให้ฉันกินมั่ง
ดีว่าเปิดเมื่อกี้ยังได้เต็งห้ารอบนี้ไม่
าดเขย่าดีแท้เจ๊
โอ้ยบ่เขย่าดี
เต็งหว่าเต็งหก
ขอเต็งต่ำหน่อยนะตาหน้า
ดอก ได้
เบิดไปเป็นแสนแล้วท่านได้เงินคืนอยู่
อะไรวะ คนสวยมาไวๆคนสวยเจ๊ขี้โกง
เจ๊
โดนลุมอ่ะ
อ่ะ
สองลุมหนึ่งก็ยังไม่ชนะอยู่ไวๆ
อืมโอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องอีกแล้วเหรอ
อืม
รู้เรื่องอีกแล้ว
รู้เรื่องละบาดนี้
เป็นไปไหนทางไหนล่ะ
รู้เรื่องทุกอย่างแต่สันแต่สันไม่เคย
อ่ะ ออกตามเอียวนี่เดียวอืมลงทุนสามหมื่นพอทำนี่ละ
อืม
เจ๊โซนผุนเด้อ รถยาวสี่สามเอี่ยว ขันเรือจากสี่สามเอี่ยวอยู่เอี่ยวเดียว
อืม
ตัวเต็งเต็งต่ำ
อืม
สี่สามเอี่ยวนะ
นี่วันนี้
อู้หนาว
ได้ปะ ไปมันโบราณ
เอี่ยว
ว้าว
หก
สาม
อ้าว
สี่
โอ
หนึ่งสอง้สาม
ยหนึ่งสองสามเลย
รถยาวสี่สามเอี่ยวถ้าเหลืออยู่เอี่ยวเดียวถูกเบิด
อืมมากิน
ถึกเบิร์ด
ตัวนั้นถูกหมด
ทางนี้ถูกกินเบิ
สี่สามเอี่ยว
ร์ด
เหลือเอี่ยวเดียวเต็งต่ำ
เต็ง สี่สามแบบวัน
อืมยี่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขันเหลืออยู่เอี่ยวเดียว
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
งามเนาะหนึ่งสองสามวันทูของ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หมื่นหนึ่ง
อืม
สามหมื่น
อืม
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่น
ห้าหมื่นอ่า
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหมื่น
หกหมื่น
สองแปดสิบหกหกหมื่นหก
หกหมื่นหก หกหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นเก้าหมื่นหก
เอาอันนี้
เก้าหมื่นหก
เก้าหมื่นหก
ได้ขึ้นแล้วสิ
ได้คืนแล้วทาง
จมรู้ไร
เออ
นี้ยัง
ก็ได้ไร
ทางนี้ยังจมอยู่ทางนั้นได้คืนแสนแล้ว
หนึ่งสอง
เรื่องไหนข่อยเสียไปแสนสาม
หกหนึ่ง
ลง
อืม
สองสามสี่ห้า
สองสามจ่า
สามตารวด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ติดแต่ละหาเบื้อคุณบอกคือเสียหลายแฮะ
กสิแม่นตัว
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนาะเจ๊ เจ๊ได้เต็มกระเป๋าเด้
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สามเปิด รับไปเต็มเต็ม
เจวะ
อืม
ทั้งเบิดเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าหมื่นหกวะ
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหกอ่ะ
เท่าไหร่แล้ว ห้าหมื่นหกแล้ววะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกอะไรทำไมเจ๊กินดีจัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าห้าเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยวห้า
หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใจลาย
เรียบร้อย
ปกติจะไม่เคยได้นะว่าออกอะไร
เออ
แล้วก็ออกอะไรอีก
ห้าเอียว แล้วก็ห้าห้าเอียว
อืม
แล้วก็
เอียวเอียวห้า
เอี่ยวเอี่ยวห้าแล้วก็อะไรอีกอะ
อ้าว
จังมันเถอะ จังมันเตอะจังมันเตอะ
มันนี่ไงหนึ่งสอง
อันนี้ถูกไหมใส่
หนึ่งสองสามเนี่ยแหละ
อะไร หกห้าเอียว เต็งห้า อืม
โซนนู้น ผ่าปากเต็งต่ำ
สี่ของใบอ่ะ
ผ่าปากเต็งต่ำนะ
อืม
เจ๊
นี่ละ
ทั้งเบิดเลยยกเว้นเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามอยู่เหมือนเดิม
ได้ เปิดมาดู
นอกนั้นผ่าปากเต็งต่ำ
เปิดมาจะเห็นสี่คน
สาม ห้า
อ่ะได้ห้าสามแล้วเอ้า
ห้า
ใน
นาน
ในติงฮะ
ห้าห้าสาม
ได้ห้าสามด้วย
ฮัลโหล
คือมาหลายแต่ว่า
นี่เด้อ
อืม
หกใบ
หกใบ
จ้ะ
อืม รู้เรื่องละ นับเต็งให้หน่อย
สี่สิบสี่ห้าเนาะเวลาถ้าออกมาบอกด้วยนะ
เป็นห้า สิบใบ
หกห้าสามมัน
โอเคจ้ะ
ไม่รู้นะนั่นน่ะนี่เหรอ
นี่หกห้าสามนี่
หกอะไร
อะไรเนี่ย
ต้องหกห้าสามเลย
หกหาเอี้ยว
หาเอียว
เจ้าจะเบาไปมั่วอะไร
เอาหกห้าเอียวคือไป
เออ
เอาหาเอียว
หกหาเอี้ยวข้อยได้ยินอยู่หนึ่งสอง
บ่เห็นแต่สันคนว่าหกห้าสาม
สามสี่ห้าหกนี่หกใบหนึ่งสองสาม
อันนี้หกหาเอียวหาเด็ก
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม เต็งห้า
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ด
คือบ่กิน
เต็งห้าก็ไปกิน
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เต็งฮะ
แน่นอน
ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบยัดเยียดให้ข้อยเสียเงินตอนนี้
ไป
หกห้าสามเพิ่นบ่
อื
หนึ่
<laughs>
ม
งสองสาม
บ่ขอยเห็นมันผ่านสิ
สี่
อืม
ปกติสิเป็นหกห้าสาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกระซ้างข้อยได้ยินมาหกห้าเอียวหนึ่งสอง
ไปก็เลย โอเค
อันหลังวางอย่างนี้เนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกห้าเอี่ยว
เข้าห้องน้ำเด้อ
เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวเต็งห้า ยัดเยียดให้ข้อยเสียเงินบ่เด้
เร เร
บ่ข้อยก็บ่
ก็เห็น
ข้อยได้ยินว่าหกห้าเอียว
ข้อยก็บ่ปานจั่งซั้นดอก
เห็นได้คืนไปแล้วเนาะก็จะให้เสียอีกแล้วเจ๊ว่า
อืม
อืมมานี่
เนี่ย
โอ้
เอาเลยมีอะไร
ย
หกสาม
เต็งห้าต้นห้าเอียว
หกสอง
รอย
ตาก้อนพุ่น
บอกน้องบ่ตันได้จ้ะ หมุนไปหน้า
บ่คันเจ้าบ่เขย่าอีกมันถึกอยู่ดอก
เอา นี่
อืม
ความมั่นใจ
เอาที่ละ
เอาความมั่นใจมาแต่ไหน
อยู่กับแม่บ่ได้ว่าดีเด้เด้ดำเขา
ร่วงหมดแล้วเนี่ยเล็บเนี่ย
เออบ่ได้ว่าเขาว่าสำบายคือเขาจะว่าแล้วอุ้ยอยู่ห้องแอร์เด้คือสิขาวสิงามบ่แม่น
เออ
มันแดดมันดำเบิดเดือดกามเบิด
หกหาสอง
เอามานี่ หกห้าสองอ่ะ
ว่าสิสั่งผ้าปูมาอยู่สามผืนต่อพัน
ตำสอง
โอ้โห
สองเอี่ยว
ข่อยรู้ว่าเจ้าสิยัก
เอาอันนี้
สิบสองใบให้ละ
สิบสองใบเนาะ
อืม
อีกนานไหมเนี่ย
เปิด เอาเลยเอาแม่
บาเลย
เอาโลดมันบ่ถึกหรอกทางนี้นะ
เอาสำนีเอารอบเดียวก็
บ่ถึกหรอกมันออกหก
เอาโลดมันบ่
พอแล้ว
หกสี่
ถึกหรอกทางนี้มันบ่ถึก
นั่น
น่ะ
มันบ่ถึกมันบ่ถึก
สามเอี่ยว
หกห้าสองได้อยู่
เอาเหรอ
สองเอี่ยว
ให้บ่เสียจะดอก
ข่อยบอกให้เอาไปเบิดข่อยจะได้เอาคืนมาเบิด
อืม
ดุมากที่จับ
ข่อยบ่โลภมาก
ตามสองมีของใครบ้างนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของเจ้าสิบใบว่าแม่นบ่
ใช่ไหม
หนึ่ง หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของเจ้าบ่นี่สิบใบสิบสอง
สองเอียวของเขา
ของไผ
ของเขาทางนี้
กระจายเทื่อละแผลไปเป็นหยัง
ระวังของเจ้าขอโทษที
ของผู้ใดก็สิ
ได้หลายก็สวย
เขาเจ้าก็สิเอาอยู่ดอก
ไล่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 
อันนี้สิบใบ
เนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้น
เป็นห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบของเจ้ามีบ่นี่
มีสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกห้าสองเจ้าจับไป
ยี่สิบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หาอยู่ทางผีเบิด ไม่งั้นให้อีกตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่อยเอานี่ก็ได้ โอ้สองตำนัวสามตำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่มีสามสิเอา
เก้า
อืม
จั่งใดมันออกหกห้าหกสองเอียว
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบ
อ่ะ
จบเจ้า
โอ้เสียเงินตัว
เสียเงินตัวนี่
เสียง
คนเสียเขาเป็นคนเขย่า
แม่
เอาบ่
สิมาจมเสียเงิน
บ่ อยู่ทุน
เดี๋ยวฉันจะจัดหนัก
ถึก ตามมัน
เจ๊จะจัดหนักแล้วนะ
ฉันจะจัดแล้วนะเอาแทงได้แทงเสีย
ยังไงแทงเสียพะนะ
แทงได้ก็ได้แทงเสียก็เสีย
เต็งต่ำ
เต็งต่ำเต็งต่ำบ่
เก่าสิเมาขึ้นน้องเพียนบ่
โอเค
เอา
รู้เรื่อง
ตำเอวน้ำ
อืมรู้เรื่องเอาให้เบิด
อืม
บ่บ่บ่รู้เรื่องนะหกสามเท่าไหร่นี่
หก
หกสี่
หก
หกห้า
หก
เอามาให้หมด
หกหก
อันนั้น
สิบ
โอเครู้เรื่องอยู่ต่ำสอง
โอ้โหว่าสิเมาขึ้นน้ำผุนเนาะโอ้ย
เปิด
หก
มีหรอก
เอียว
หกสี่หกห้า
สามเนี่ย
โชคดีไป
เต็งหก
อืม
เรียบร้อย
สองสามสี่
หกสาม
อ่านหาสามสองไหม
โชคดีไป <laughs> อ๋อหกสามสอง
หกสามเต็งหก
สุขดีเด้อดา
เดี๋ยวติงหกอ่ะ
เนี่ยเต็งหกเนี่ยไปเต็งหก
โชคดีไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม หกสามมีอยู่อ่ะ มีอยู่เต็
มี
เอาไปหนึ่ง
หกใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาสิบเอ็ดมากินแล้วบ่เจ้
แม่น เบิ่งดู
ไป
ค่าค่าห้องถือก็เดือนที่แล้วสิบสิบสามบาท
นี่
สิบสามบาท
<laughs> ดีใจขนาด
ดีใจขนาดนี้
หาพันเอสหาพันเอสเดี๋ยวปน
เอออยู่หันคือบ่ทันมาเอาเงินโอ้เพิ่นตัดส่งบิลเหรอ
ไม่เขาส่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางนี้เลย
ก็ส่งทางไหนติ
เวลาจ่ายก็จ่ายทางนี้ส่งสลิปทางนี้เลย
หกสี่สาม
แบบยังทันสมัย สิมียางไปจ่ายเงินค่าห้องอยู่ ถ้าเขาสิโอนก็บ่รับผิดชอบเองได้คันบ่เห็น โง่
บ่
ผู้เฒ่า บ่ทันสมัย
ที่ค่อยเอาที่ค่อยเอาเต็งสามนั้นออกยังวะ
สงสัย อนาคตต่อไปสงสัยสิได้เข้าตึก
สามสี่ห้า
ฮะ
ฮะ
ตาเนี่ย ที่ค่อยเอาเต็งสามตอนนั้นมันออกสามสี่ห้า ที่ค่อยลงหกสี่สามตอนนั้นล่ะ
หกสองเอว ไปอยู่บ่
เอามา ใส่สามสี่ห้าอันนี้หกสี่สามสามสี่ห้า เอาเบิดอันนี้ นี่นะหนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสามสี่
อืม
เฮ้ยหกเอี้ยวเอาดอก เอาแต่ตัวนี้ละ ยังละสามใบสามใบเนาะ เฮ้ยหกใบไอ้สิบใบสิบใบหกใบ ไป
นะ
ยัง
เอ้ย
หกสูง
หกสูงแล้วเจียลักษณะน่ะ
เอา
ไม่รู้ว่า
เบิดไหม
ลักษณะน่ะเป็น
ตามดอก
เบิดเอา
หกศูนย์ สามสาม
เปิดแล้วอย่าตัว
สอง
สาม สาม
ยัง
สองอีหลี
สองอีหลี ห่วย
ทำไมทำไมเป็นอย่างนี้เลย
เจ๊เจ๊กดรีโมทอีหลีเด้อคนว่า
นี่เจ เออ เนาะ
สามสามสอง
ก็บอกถือโพด
กินไปทำไมเต็งสาม
กินไปทำไมเต็งสามเขา
ดื่มค่ะ เอาไป
สองเม็ด
สองหมื่นนะ
เนี่ยเลย
อืม
โอ
ตำสามสิบ้ใบ
แม่
ขี้ไล่โพด
เจ๊กดรีโมทบ่ปะ
ที่ได้พูด
เออ
บอกยังก็ถือสร้างเป็น
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ตามมือแยกเนาะมือเขย่ามันก็เขย่าคิดแต่ว่ามันต้องไปนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
มันต้องไปจังซี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
ก็ไปได้จ้ะ
พี่ก็จะเล่นสองสามเล่นกระแดะไปไงเล่นสามเดียว
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
ก็มือแยกแนวนี้มันก็ไปแนวนี้สิเฮ็ดจังได๋
สี่หมื่น
ฉันไม่มีรีโมทดอกมีแต่กดแอร์ล่ะ เด้อ ฉันอยากเข้าห้องน้ำ
มาดูเถอะ ตอนนั้นมันออกหกสามสองมาที่มาสามสามสองมานี่มาหาสามสองแน่นอนชัวร์ปากชัวร์ปึก
เป๊ะเหรอ
เป๊ะเลย
ฉันว่ามันไม่เป๊ะนะ
เต็งหก หกสี่ หกสี่หกห้าหกสูงมาอยู่ต่ำสอง เข้าใจไหม
ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่ามันไม่มา อ้าว ห้าห้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อยู่ต่ำสองกับต่ำเอียวยังละครึ่ง
โอเค อ้าวเปิดเอา ห้าห้า เดี๋ยว
ห้าสาม
มา
ห้า
ห้าห้าสาม
ข้าตะบันมาหาเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ถูกเลย
หาสามสองมาซาน
อืม
บ่มีใครถือเลย
เนาะสองประมาณเลยวะเจ้าเดทติ่งสามเจ้าเขาได้อยู่เนี่ย
มาออกช่องสิเขาก็เรียบร้อยติ
นี่ เต็งสาม
โอ้
เอาไปเต็งสาม
ห้าห้าสาม
เรียบร้อย
เรียบร้อย คือเขย่าดีแท้ ห่วย